เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถไปที่อ่าวนางนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นป่าต้นปาล์มนะครับเนี่ยเป็นสวนปาล์มเนี่ยที่เห็นอย่างบนเนี้ย
โอ้โหสวยมาก สวยแบบน่ากลัว
เนี่ย ใครที่เป็นสาวโสดนะกลางค่ำคืนก็หัดมาเดินกันบ้างนะครับแถวนี้ สวัสดีนะครับ XMAX Story ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะพาครอบครัวนะครับไปทริปล่องใต้กัน ก็เดี๋ยวเราจะใช้ทริปนี้เราใช้เวลาประมาณทั้งหมดประมาณ 7-8 วันนะครับ เราได้มีการจองทริปของกระบี่ไว้นะครับ แล้วก็กระบี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทริปวันที่ 11-12 นะครับเมษาแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 13 เป็นต้นไปเนี่ยขากลับกรุงเทพนะครับ เราก็อาจจะแวะนู่นแวะนี่แล้วแต่ตามใจชอบ นะครับ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าคลิปนี้อาจจะ หลายตอนหน่อย นะครับ แต่ว่า XMAX Story ก็จะพยายามนะครับ เก็บภาพสวยๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางเลยครับ แต่วันนี้เราต้องไปด้วยรถยนต์นะครับ เพราะว่าพาครอบครัวไป ก็ไปเลยนะครับ ไปครับผมฟิว ตอนนี้เรามาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ ออกจากบ้านกันมาตอนตี 4ตอนนี้ก็ถึงเพชรบุรีประมาณตี 5:30นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
โอยะ วันนี้เราไปไหนกันครับ
นี้ไป กระบี่กัน
ครับไปกระบี่เหรอลูก
อันนี้ช่องอันนั้นช่อง X Max Story ส่วนอันนี้ที่ช่องต้นพรครับผม
เหรอ นี่บอกได้หลายช่องเลยใช่ไหมลูก เอฟตื่นไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงอะไรแล้วอ่ะ จังหวัดอะไรอ่ะ มีป้ายบอก
เพชรบุรีไปประจวบ
เพชรบุรีไปประจวบ
ตอนนี้เราก็แวะพักที่ปั๊มน้ำมันนะครับเลย ประจวบมาแล้วกำลังมุ่งหน้าต่อไปที่ ชุมพร เดี๋ยวเราให้ดูนะครับธรรมชาตินะครับนี่ธรรมชาติ
ธรรมชาติคนที่แก่ที่สุดในโลกเลย
เดี๋ยวเราซูมนะครับซู มนะครับซูมคุณศรีภรรยาเนี่ย
เจ๊ แม่บ้านคนนี้แก่ที่สุดในโลก
ซูม <laughs>
จะบอกให้ว่าแม่บ้านคนนี้แก่ที่สุดในโลก
นี่เราก็มากินน้ำพริกกัน นี่คื
ตีได้เดี๋ยวลุงไปตัดต่อเอง
อซากฟอสซิลนะครับที่เราค้นพบ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับเนี่ย แต่ว่าเจอรถติดมาก
ต้องใช้แฟลชนี่
ตอนนี้เราขับมาทั้งหมด 430 กิโลนะครับ
Okay.
จากกรุงเทพถึงชุมพร ก็ยังคงกระดึบต่อไป
มั่วอะไรก็11:22ก็พูดถูกบอกหาว่าเรามั่ว
เนี่ยแยกปะทิวนะครับข้างหน้าเนี้ย ข้างหน้านี้คือเลี้ยวซ้ายไปแยกปะทิวเลี้ยวขวาไปท่าแซะตรงไปชุมพรนะครับ
อ๋อ
ส่วนเราก็ขับไปชิวๆ เดี๋ยวดูสภาพผู้โดยสารในรถนะครับเนี่ย อันนี้จากนั่งเป็นเอกเขนกแล้วเนี่ย นี่อันนี้ข้างหลังนะครับเนี่ยข้างหลัง
เบอร์ทู
มีจองคุก กับจองเมนะครับเนี่ย จองคุกกับจองเม
เบอร์ทู เบอร์ทูมีอะไรบ้าง
นี่ครับให้ดูสภาพการจราจรรถติด
ท่าแซะ12
สภาพตัวเองดูไม่ได้ครับผม
202
ตอนนี้อยู่เส้นชุมพรมุ่งหน้าสุราษฎร์นะครับ ก็มีการทำถนนนะครับ อันนี้เราอยู่ในเมืองสายหมอกครับเนี่ยจากทางดำกลายเป็นทางฝุ่นแล้ว นี่ หมอกจางๆหรือควัน นี่แล้วก็ มาประจบกันแล้วรถฝั่งนู้นเขาก็เลี่ยงมาฝั่งนี้ฝั่งเราก็เลี่ยงไปเจอกัน ภาษาเหนือเขาเรียกปะกันแหมนะครับ
นี่มองไม่เห็นเลยเลยอะตรงนั้นอะ
อันนี้เรามาทางลาดยางอีกแล้ว ตอนนี้มาถึงชุมพรรถก็ยังเยอะอยู่นะครับ
4 โมง
ตอนนี้ขับมาทั้งหมด 634 กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณแถวทุ่งสงสุราษฎร์ นะครับก็ต้องบอกว่ารถติดเหมือนเดิม อันนี้เป็นวันที่ 10 นะครับ วันเสาร์ที่ 10 เมษายน ซึ่งผมว่าของจริงน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือของจริง ก็น่าจะเป็นตั้งแต่เช้าอ่ะ อันนี้คือฝั่งที่ไปกระบี่นะครับ
เออ
ลองดูฝั่งนู้นครับเนี่ย
ขอดูบ้าง
อันนั้นคือถนนฝั่งนู้นนะ
อะไร
อะไรเหรอ
ครับเนี่ย
บุญต่ออีดัง
ไม่มีรถวิ่งเลย
บุญต่อ
เห็นไหมครับเนี่ย โล่งเลย
หนูต่อเสร็จแล้ว
นี่มีวิ่งมาแล้ว ผิดกับฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้รถ กระดึบ กระดึบทัวร์เหมือนเดิม ออกมาจากบ้านตี 4นะครับ ตอนนี้เวลา 4 โมงประมาณ
4 โมง 4 โมง 10
4 โมง 10แล้ว 10 ชั่วโมงยังไม่รู้เนี่ย ขับมายังไม่ถึงนะครับ
12 ชั่วโมงแล้ว
12 ชั่วโมงแล้ว
อืม
ยังไม่ถึงกระบี่นะครับ
ครบรอบแล้วเนี่ยตี 4กับ4
ก็ไม่ใช่เพราะว่าขับช้าแต่อย่างใดนะครับ
โมงเนี่ย
คือรถติดมากแล้วก็ หนึ่งจำนวนปริมาณรถนะครับสองแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการทำถนนแล้วก็ทำพวกขยายคอสะพานเนี่ย หลายสะพานและก็เลยรถติด
เฮ้ยทำไมถนนเส้นนี้สวยจังอะแม่
เดี๋ยวเขาพูดแบบ
ดูดิ
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้
เรามาถึงถนนทางหลวงนะหมายเลข 44 แล้ว ก็อีกประมาณชั่วโมงนะครับ ถึงตัวเมืองกระบี่ ตอนนี้เราขับมาทั้งหมด 650 กิโลนะครับเนี่ย
เหลืออีกร้อย
ใช้เวลาไป ออกจากบ้านตี 4ตอนนี้ประมาณสัก5 โมงเย็น เท่าไหร่ละ 14
ไม่ตอนนี้4 โมงครึ่งแล้ว4 โมงครึ่งถ้าไป
12 ชั่วโมง ตอนนี้ 12 ชั่วโมงแล้ว
ถึงโรงแรมก็น่าจะ 6 โมงช้ามาก
ถือว่าช้านะครับ เคยมาก็ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง วันนี้มา 12 แล้ว
12กว่า13ไป
วันนี้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ
13กว่า13
14 ชั่วโมง
14 ชั่วโมงถึง
นะครับ แต่ว่ามาถึงนี่แล้วช่วงนี้ดูจากGoogle
หนูว่าเที่ยงคืน
Map แล้วนะครับ ก็เป็นทางโล่งแล้วไม่มีสีเหลืองสีแดงนะครับเนี่ย สบายแล้ว ก็เดี๋ยวพบกันอีกทีก็แถวที่พักนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถไปที่อ่าวนางนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นป่าต้นปาล์มนะครับเนี่ยเป็นสวนปาล์มเนี่ยที่เห็นอย่างบนเนี้ย
โอ้โหสวยมาก สวยแบบน่ากลัว
เนี่ย ใครที่เป็นสาวโสดนะกลางค่ำคืนก็หัดมาเดินกันบ้างนะครับแถวนี้
น่ากลัว น่ากลัว ดูดิ
นี่ครับทางไปอ่าวนาง ถ้าได้ขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะฟินกว่านี้ครับ ลมตีหน้า
กับสาวๆ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว วันนี้ลุงตู่